แม่หมอคะพอดีวันนี้หนูมีเรื่องเครียดๆนิดนึงค่ะจะมาปรึกษาคือว่าแฟนหนูอะค่ะเขาว่าอยู่ต่างประเทศแล้วพอดีว่าเขาอะแบบเช่าเพนท์เฮาส์ให้อยู่ก็เลยอยากจะไปดูนิดนึงว่าแบบจะใหญ่โตแค่ไหนหรือว่าจะแบบมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าจะปังเปี้ยงหรือปังปุริเย่ค่ะแม่หมอ
นี่หนูจะมาถามแม่หรือว่าหนูจะมาขิงแม่คะ
เอาหน้าแม่หมอดูให้หนูหน่อย
การเดินทางไกลอ่ะต้องระวังคนรักจะพลัดพราก โรคภัยไม่ไกลห่าง ของสำคัญน่ะระวังมันจะหล่นหาย
กระเป๋าเหรอคะ วีซ่าพาสปอร์ตหรือแฟนหนูคะ
เธอมาถามฉันทำไมฉันไม่รู้
อุ๊ย
เพราะความไม่แน่นอนระหว่างเดินทางคือสิ่งที่คุณไม่อยากเจอใช่ไหมครับ นี่เลยครับ masii.co.th ที่ที่จะทำให้คุณวางแผนการเดินทางได้ง่ายขึ้น กับประกันการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ ครอบคลุมทั้งกระเป๋าหาย เครื่อง delay รวมไปถึงพาสปอร์ตหายด้วย อยากรู้ประกันค่ายไหนดีที่สุด มาสิ เปรียบเทียบประกันง่ายๆ แค่คลิก